G-View Advice ASRock King ไอ ที Network
Cliptech สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ overclockzone dot com นะฮะ ถ้าพูดถึง Hard Disk เนี่ย มันก็มีหลายประเภทถูกไหมฮะ ทั้งกล้องวงจรปิด Skyhawk หรือว่าจะเป็น Iron Wolf ซึ่งเป็นของ NAS นะฮะ ตัว Iron Wolf เองเนี่ย จากทาง Seagate ก็มีมา สอง รุ่นนะครับ แบ่งเป็นง่ายๆเลยก็คือ Iron Wolf ธรรมดากับ Iron Wolf Pro นะฮะสำหรับ Iron Wolf Pro เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปขึ้นมาหน่อยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ออกแบบมาใช้การกับอะไรนะฮะ NAS มันก็ทั้ง Iron Wolf และ Iron Wolf Pro เป็น NAS เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพวก NAS สำหรับธุรกิจแบบพวก เอส เอ็ม บี ไอ เอส เอ็ม อี อะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับ ก็ Enterprise นั่นแหละเรียกได้ว่าต้องการจะทำงานจริงๆ ต้องการมีความเสถียรจริงๆ มากกว่าฮาร์ดดิสก์ทั่วไปนะฮาร์ดดิสก์ทั่วไปใช้งานได้ NAS ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าถามว่าเรื่องประสิทธิภาพเรื่องการ tweak firmware การมีเทคโนโลยีแบบพวกทำ balance อะไรต่างๆ ในตัวแผ่น platter ของเขา มันก็จะสู้ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่ออกแบบสำหรับ NAS โดยเฉพาะไม่ได้ แล้วก็เรื่องการรับประกันนะครับ ตัวนี้ก็จัดมาให้เต็มที่เช่นเดียวกันนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเทปนี้ครับ ฮาร์ดดิสก์สองลูกที่เห็นตรงนี้นะครับ Iron Wolf Pro ก็เป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับ NAS ในรุ่นท็อปที่สุดแล้วนะครับ ขนาดเป็น สิบ เทราไบต์มากที่สุดที่มีณเวลานี้เลยนะครับ ก็ในอนาคตอาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ตัวนี้นะฮะมาพร้อมเทคโนโลยี Agile Array นะครับที่ช่วยองค์กรธุรกิจใช้งานประสิทธิภาพในส่วนของการแชร์ไฟล์ backup ไฟล์ หรือว่าการสร้างคลาวด์ส่วนตัวได้ดีขึ้นนะฮะ ซึ่งในเทคโนโลยี Agile Array เนี่ยทาง Seagate เขาได้เคลมมาว่ามันทำให้ตัว Drive มีสมดุลที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วมันออกแบบมาสำหรับการใช้งานในสภาวะ RAID นะฮะ อันนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพทั้ง performance แล้วก็เสถียรภาพรวมไปถึงการประหยัดพลังงานในการใช้ RAID ที่ดีขึ้นนะฮะ ฟีเจอร์หลักๆของฮาร์ดดิสก์รุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อาร์ วี Sensor เซนเซอร์ตัวนี้ทำให้มันมีเสถียรภาพมากขึ้นนะฮะ ด้วยการลดการสั่นสะเทือนภายในตัว Drive นะฮะ ซึ่งมันออกแบบมาใช้งานได้กับทั้ง NAS ตั้งแต่ หนึ่ง Bay ถึง สิบหก Bay เลยนะฮะ ตัวรุ่นท็อปอันนี้ตัวที่อยู่กับเราขนาด สิบ เทราไบต์นะครับ จะมีอายุการใช้งานสามารถอ่านเขียนได้ สามร้อย เทราไบต์ต่อปีนะฮะ สามร้อย เทราไบต์ต่อปีนี่พูดได้เลยว่าเยอะมากนะครับ ก็คงจะเหมาะสมแล้วแหละสำหรับการใช้งานเป็น NAS สำหรับ Enterprise ที่มีการทำ Cloud Server ของตัวเอง มีการเอาข้อมูลเข้าออกตลอดเวลานะครับ สามร้อย เทราไบต์น่าจะเหลือเฟือนะฮะ อายุการใช้งานทั้งหมดนะฮะ หรือว่า Mean Time Before Failure ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านชั่วโมงนะฮะ สุดท้ายก็คือเรื่องประกันนะครับ ประกันของเจ้าตัวนี้เขามีมาให้ ห้า ปีนะครับ ต่างกับตัว Iron Wolf ธรรมดาที่มีมาให้ สาม ปีนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีบริการ Rescue Service นะฮะ หรือว่าที่ชื่อเต็มคือ Rescue Data Recovery Service ในกรณีที่ Hard Disk ของคุณ มีการเสียหายจากอุบัติเหตุน้ำท่วมหรือว่าภัยธรรมชาตินะฮะอันนี้ก็ทาง Seagate เขาก็มีการรับประกันมาให้นะฮะก็คือสมมุติว่าคุณกู้ข้อมูลไม่ได้เพราะว่ามันเสียหายในด้านกายภาพจริงๆใช้ซอฟต์แวร์กู้ไม่ได้ทาง Seagate เขามีเทคโนโลยีของเขานะฮะก็คือส่งฮาร์ดดิสก์ไปให้เขาเสร็จทีนี้เขาก็จะทำการกู้ข้อมูลแล้วก็ใส่กลับมาให้ในฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่นั่นเองนะฮะ สำหรับประสิทธิภาพของตัวนี้นะครับก็ออกแบบมาให้เด่นในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการ sequential หรือว่า random read and write นะฮะตรงนี้ตัว IronWolf Pro เนี่ยขนาดแปดเทราไบต์นะครับทางด้านค่าการ sequential read นะฮะหรือค่าการอ่านนะครับจะทำได้เต็มที่ที่ สองร้อยยี่สิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะแล้วก็การเขียนที่ สองร้อยยี่สิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีเช่นเดียวกันนะครับส่วนของ IronWolf Pro เนี่ยตัว สิบ เทราไบต์ก็จะมีอัตราการเขียนและการอ่านอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะสำหรับฮาร์ดดิสก์จานหมุนแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าอันนี้เป็นประสิทธิภาพของการ benchmark ฮาร์ดดิสก์ตัวเดียวนะครับไม่นับการต่อ RAID นะฮะตัวนี้นะฮะถ้าต่อ RAID ห้า สามตัวนะครับ IronWolf Pro สิบ เทราไบต์นะฮะ Sequential Read ทำได้ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด เมกะไบต์ต่อวินาที และ Sequential Write ทำได้ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะเรียกง่ายทาง Seagate เขาก็ใช้ System ของเขาในการ benchmark มาให้เราดูนะครับแต่ว่าเราก็อาจจะไม่สามารถใช้งานจริงอะไรได้บ้างเพราะว่าเรื่องของการอุปกรณ์ของเรามันก็อาจจะมีมาไม่ครบเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เอ็น เอ เอส ระดับ Enterprise ต้องยอมรับว่าณเวลานี้ที่ออฟฟิศเราก็ไม่มีด้วยนะครับ System ที่ใช้ benchmark ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น Intel Xeon อี เอส หนึ่งหกสองศูนย์ นะฮะแล้วก็ใช้ adapter เอส เอ เอส นะหรือว่า เอส เอ เอส สามศูนย์ศูนย์แปด Fury นะฮะ Boot Drive จะเป็น เอส ที สามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์หกห้าศูนย์ เอ็น เอส นะครับก็เป็นรหัสของ Hard Disk รุ่นนี้นะฮะสำหรับ Operating System ที่ใช้ก็จะเป็น Windows Windows สองพันสิบสอง Revision ทู Standard ครับผม Seagate IronWolf Pro นะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะสำหรับคนยุค สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด อย่างนี้นะครับที่เราต้องการจะเป็นบริษัทแล้วก็มี Cloud Server ส่วนตัวเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับถ้าเราจะให้ไปแบบสร้างเซิร์ฟเวอร์อะไรที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์จริงจังเนี่ยมันก็อาจจะเกินงบของพวกบริษัท เอส เอ็ม อี อะไรอย่างนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้น เอ็น เอ เอส พวก เอ็น เอ เอส ประสิทธิภาพสูงแล้วก็เอามาใช้ Hard Disk ประสิทธิภาพสูงอย่างนี้เข้าไปเป็นงบประมาณที่ถูกกว่าแล้วก็ได้ความปลอดภัยได้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันนะฮะสำหรับราคานะฮะตัว สิบ เท ตัวที่อยู่เองตรงนี้นะครับก็จะราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ หนึ่ง ลูกนะฮะก็ผมแนะนำว่าถ้าซื้อก็แนะนำว่าควรจะซื้อ สอง ลูกนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันมี RAID Optimization ด้วยออกแบบมาสำหรับการใช้งาน RAID นะครับประสิทธิภาพก็บวกไปเยอะเลยนะฮะถ้าต่อแบบ RAID แล้วก็ถ้าเป็นตัวเดียวถามว่าแรงไหมก็โอเคแรงกว่ามาตรฐานทั่วๆไปฮาร์ดดิสก์ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับเพราะออกแบบมาใช้งานตรงประเภทนั่นเองยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Seagate ประเทศไทยนะฮะที่ได้ส่งฮาร์ดดิสก์เจ๋งๆอย่างนี้มาให้ได้รีวิวยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ